ดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ฮะ Legender ฮะหล่อเลยครับ สีแดงตัวพิเศษนะฮะ มาติดตั้งนี่ฮะกันรอยท้ายนะครับ มาดูกันครับกันรอยท้าย Legender นะฮะตัวหนังสือ L E G E N D E R ฮะ Legender ตัวบนอยู่กับ Fortuner นะครับ แบบนี้ฮะ สวยๆนะฮะเป็นสีขาวเลยนะครับ โลโก้แลบแดงนะฮะแบบนี้ฮะตำแหน่งนี้นะฮะเห็นไหมฮะเป็นคลิปแดงแบบนี้เลย เป็นงานพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ สีสวยมีนูนต่ำเป็นสามมิติแบบนี้นะฮะตัวนี้นูนนูนนูนนะฮะอันนี้ก็นูนนะฮะปั๊มสีขาวแบบนี้ฮะอันนี้เรียบนะฮะเป็นผิวส้มแบบนี้ฮะใครสนใจนะฮะกันรอยท้ายกันสีถลอกนะฮะแบบนี้กันด้านท้ายเป็นรอยนะฮะก็ inbox สอบถามได้ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะรวมถึง YouTube Studio นะครับ งานสวยๆฮะปิดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ฮะตอนนี้เราเปิดอยู่นะครับ เปิดฝาท้ายอยู่ปิดออกมาเป็นยังไงครับ มาดู สวยเลยนะครับ ใครสนใจ inbox สอบถามนะทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์คลิปนี้ลาไปก่อนครับ